อนุวัตมาแล้ว ใครเดือดร้อนลงชื่อด้านในเลยครับ วันนี้มีข่าวดีของคุณอนุวัตมาให้ทุกคนติดตามนั่นก็คือทางคุณอนุวัตมีสปอนเซอร์เข้ามาทำให้มีรายได้เล็กๆน้อยๆ อยากตอบแทนแฟนเพจที่ติดตามเพจ จึงอยากให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็น ซึ่งทางคุณอนุวัตเองอยากแจกเป็นสิ่งของ แต่ค่าใช้จ่ายในการส่งจำนวนมาก ตรงนี้เอามาช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆ ได้อีกจำนวนมาก จึงคิดว่าหรือจะแจกเป็นเงินสด แต่ถ้าแจกเป็นเงินสดจะเรียงลำดับยังไง หรือสุ่มเอาตามโพสต์ หรือให้เขาส่ง ID ไลน์เขาทาง inbox ซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุป อย่างไรก็ตามคุณอนุวัตแจ้งว่าอาจจะให้เม้น ID ไลน์ใน inbox แล้วสุ่มแจกจาก ID นั้นเลย ยังไงก็ติดตามเพจอนุวัตจัดให้ดีๆสำหรับคนที่เดือดร้อน อยากได้รับการช่วยเหลือ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com